ของคุณเนี่ยสามารถโฉนดสมมติโฉนดเป็นของใครก็ตามเอาไปวางในทุน
เห็นได้แล้วหนู
โดยที่เจ้าของโฉนดไม่รู้เรื่อง
จ้า
หรือตายไปแล้ว
จ้า
คนรับโฉนดไว้อาจจะมีความผิดฐานรับของโจร เราก็ไปขอคืน
เขาบอกให้
บอกให้มึงก็รับของโจรไง
เขาบอกให้หนูเดี๋ยวนี้
ใช่ไหม คุณก็รับของโจรไง
คนที่รับโฉนดไว้เขาบอกว่าต้องเอาเงินมาให้เขา
ต้องเอาเงินไปให้เขาไปไถ่เอา
ก็ผมไม่ได้เป็นคนเอามาจำนำคุณลายเซ็นปลอม
ใช่เอา
นั่นแหละ
แล้วผู้เป็นเจ้าของโฉนดไม่เคยมอบอำนาจอะไรมา
จ้ะ
ตายแล้ว
คุณรับเอาไว้วันนี้ผมดำเนินคดีกับคนนี้เนี่ยเขาหาฉ้อโกงประชาชนแล้ว
จ้ะ
คือไอ้สองคนนี้เลยใช่ไหม
จ้า
คุณก็มีความผิดฐานรับของโจรถ้าคุณไม่คืน คดีนี้ผมก็รับอีกรับของโจร หรือจะผมพบท่านนายกก็ได้แล้วท่านเองยิ่งเป็นนายกเนี่ยนะท่านยิ่งรอบคอบกว่านี้ อดีตนายก
นายกก็เช็คสื่อจ้ะ
อ๋ออดีตนายก
ตอนนี้กำลังหาเสียงใหม่
ซึ่งลงจะเลือกวันที่ 28 มีนา
สงสัยจะไม่ได้ลง ถ้าไม่คืนโฉนดชาวบ้านสงสัยจะไม่ได้ลง
นายกไอ้บอกชื่อได้บ่คะ
ก็ไม่จำเป็นนะ
ของหนูนี่เพราะว่า จริงๆหนูบ่มีผลประโยชน์นำกับเจ้าเลยเพราะว่าหนูบ่ได้เฮ็ดหยังหนูแค่ยืมเงินเขา40,000หนูเอาโฉนดไปวางเขาไว้ซื่อๆแต่บัดทีนี้เขาเอาโฉนดของหนูไปบัดนี้โฉนดนะกับแม่ก็ตายไป 1ปีแล้วค่ะ
ก็นั่นแหละถูกต้องไงมันเป็นการเอาไปวางโดยที่เจ้าของเรื่องเจ้าของโฉนดไม่รู้เรื่องไง
หนูเลยบ่รู้เรื่อง จ้า
เมื่อไม่รู้เรื่องก็คุณต้องคืนไม่คืนก็ผิดรับของโจร
นั่นแล้วค่ะ
สมมติโฉนดเป็นชื่อของทนายสมเกียรติครับ
จ้า
ทนายสมเกียรติเอาไปวางให้คนนี้ครับแต่แล้วผมไม่จ่ายคุณ คุณไม่มีสิทธิ์เอาโฉนดของนายสมเกียรติมาให้ท่านรอง เพราะว่าผมไม่ได้มีอะไรกับท่านรอง ท่านรองรับเอาไว้โดยที่รู้อยู่แล้วว่าคนที่เป็นคนเอามาจำนำคือคนนี้ แล้วชื่อโฉนดเป็นชื่อผม คุณทุจริตนะครับ คุณทุจริตนะครับเมื่อวันนี้คุณรู้แล้วว่ามันไม่ใช่คุณต้องรีบคืน
พวกห นูเลยว่ารู้เรื่องเลย
อ้าวมันรู้ไม่รู้ได้ไงก็เป็นเรื่องพลิกหลังโฉนดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นชื่อคนตายไปแล้วอ่ะ
จนนายก
ถูกไหมคุณต้องคืนถ้าคุณไม่คืนคุณก็มารอรับหมาย
เอาบริเอา
ไหนมีกี่คนที่นายกเอาไป
สามีด้วย
มีกี่คนที่นายกเอาไปกี่คนครับ
นี่แฟนี่พ่อ
ตัวแทน
ของ
หนึ่ง สอง
สาม
3 4
สี่รายที่อยู่กับนายกคนเดียวกัน
สามีด้วย
นายกมีอาชีพปล่อยเงินกู้เหรอ อ้าว
หนูไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงว่ามีสี่คนไปอยู่กับเขาก็ต้องปล่อยเงินกู้ดิ งั้นนายกก็ต้องรับผิดชอบครับ ท่านตกลงท่านเป็นนายกหรือประกอบธุรกิจเงินกู้ ดอกเบี้ยร้อยละไหร่ยังไม่รู้เลยนะ
เพราะว่าหนูบ่รู้เรื่อง
ไม่รู้เขาคุยกันยังไง
หนูรู้แค่ว่า นายกนะโทรมาหาหนูบอกว่านะแม่หนูนะไปเป็นหนี้นายกนะ500,000 เพิ่นบอกหนูนะเอ้า
อ้าว แล้วถามเขาไหมว่ามีโฉนดมีโฉนดกับหนูได้ยังไงสัญญากู้หนูเหรอเขาพูดไหม
เขา
ไม่ได้พูด
จ้ะ
คดีนี้ไม่เป็นไรผมช่วยได้ ผมเชื่อว่าท่านนายกเองน่าจะมีวิจารณญาณในการพิจารณา ยิ่งเป็นนายกยิ่งต้องช่วยเหลือชาวบ้านสิ เป็นนายกแล้วมายิ่งซ้ำชาวบ้านเป็นนายกได้ไงอ่ะ ใช่ไหมคุณเป็นนายกเวลาคุณมาขอเสียงหาเสียงมาไหว้ชาวบ้านทุกคนเหมือนกับทุกคนเป็นพระเจ้า
จ้ะ
แต่พอวันนี้เนี่ยนะ มีใครก็ไม่รู้เอาโฉนดพ่อแม่ผมไปวางกับคุณ คุณไม่คืน ตอนนี้ไอ้คนรับเงินจากคุณไม่ใช่พวกดิฉัน
จ้ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนายกก็มีโอกาสที่จะมีความผิดฐานรับของโจร ชัวร์ รู้อยู่แล้วว่าทรัพย์นั้นได้มาโดยการกระทำความผิด รู้อยู่แล้วแน่นอนเพราะอะไรครับพลิกหลังโฉนดปุ๊บไม่ใช่ชื่อพวกเรา
เพราะว่า
ไม่ใช่ชื่อของคนตาย
พวกหนูไม่ได้เซ็นให้จ้ะ
คนเซ็นคนตายก็ไม่ได้เซ็น
จ้ะ
ก็เต็มเต็มครับ
เอาอีหลี
ถ้าเซ็นก็ไม่รู้บุกมาจากกลุ่มไหน
ปีนึงแล้วแม่หนูตายนั่นมันยังเอาไปหนูแค่ยืมเงินมัน40,000มันบอกหนูว่าเอาเงินมาไถ่40,000แล้วหนูสิคืนโฉนดให้ภายใน 3 วันมันว่า
ไม่เป็นไรครับ เอารายชื่อมาให้หมด
แล้วก็จ้อยมิ่มเท่าคู่มือนี่
ผู้เสียหายเกี่ยวกับนายกเอารายชื่อมาผมจะทำหนังสือถึงแก ทำหนังสือถึงแกให้คืนภายใน15 วันถ้าไม่คืนผมจะแจ้งความดำเนินคดีคุณ ข้อหารับของโจร4 คนเดี๋ยวพี่เขียนให้ผม นะครับเนี่ยต้องระวังนะครับเรื่องรับของโจร ทรัพย์สินใดที่ได้มาโดยการกระทำความผิดแล้วใครก็ตามไปรับ เช่นเป็นรถที่ขโมยมา แล้วเอามาจำนำราคา 4-5 พันบาท นะครับรู้อยู่แล้วว่ารถไม่ใช่ของคนคนนั้นยังรับจำนำไว้ก็อาจจะมีความผิดฐานรับของโจรได้ คล้ายๆกันอันนี้โฉนดเป็นของคนอื่นที่ไม่รู้อีโหน่เหน่คุณดันรับเอาไว้ คุณอาจจะมีความผิดฐานรับของโจรก็ได้ นะครับ ประมาณนี้เสร็จจากนี้ไปไหนครับเนี่ยกลับเลยเหรอกลับที่ข้างบนเหรอ
ครับขึ้นกกอก
อ๋อโอเค
พี่ทนายสมเกียรติขอถามคำถามหนึ่งเห็นว่ามีชาวบ้านบางส่วนที่สูญเสียโฉนดที่ดินมีโอกาสจะได้คืนไหมครับเพราะว่าทรัพย์ถูกขายไปแล้ว
ก็ถ้าเป็นไปตามอย่างที่ปรากฏอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เช่นเอาไปโดยที่เจ้าของไม่รู้ โดยมีผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้เอาไปให้นายทุน
ครับ
ถูกไหมครับมันเป็นเรื่องของการที่คุณไปทำกันเองระหว่างไอ้คนโกงกับคนรับจำนำรับโฉนด
ครับ
เจ้าของโฉนดไม่เกี่ยว
ในกรณีหนูนี่คือหนูเป็นคนกู้เหรอคะหนูปัญหาของหนูคือตัวนี้เหรอคะ
อืม
อันนี้ต่างกัน
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้คือกู้
กับสามีค่ะ
จ้ะ
แต่ไม่ได้รับเงิน
ค่ะ
ถูกไหมครับ การกู้มันจะสมบูรณ์ก็ถือว่าเขาได้รับเงิน
ค่ะ
เมื่อไม่ได้รับเงินสัญญาก็เป็นโมฆะ ก็ไปฟ้องติดตามเอาทรัพย์คืนเอาแต่นายทุนอาจจะเป็นผู้เสียหายในการถูกฉ้อโกงหรืออะไรก็ว่าไป นะครับนายทุนนะหมายถึงนายทุน อันนี้เผลอๆนายทุนจะต้องกลายมาเป็นผู้เสียหายในคดีนี้ด้วยซ้ำไป นะครับเพราะมันกระทบชิ่งกันหมดเลยเป็นขั้นตอนเลย นะครับให้ระวังนะครับจะมอบโฉนดใครให้ใครต้องระวังนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับ
โอ้ยก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นปานนั้นนะคะก็มีแต่พี่น้องกันค่ะญาติค่ะญาติค่ะ
เพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะให้
เป็นญาติ
เพราะว่าเป็นลูกพี่
เป็น
กัน
ลูกน้อง
ญาติ
ก็แค่ยืมชั่วครั้ง
กันนะคะ
ท่านได้ยินนะฮะเป็นญาติกันแล้วทำกันเองด้วย
ชั่วคราวกับ พรว่าที่ปิดอัน
ค่ะ
ซ้ำไป
นั่นให้กับที่เอาคืนหั่นนะ
นะครับเป็นญาติแล้วทำกันเองด้วยซ้ำไป
เออ
นะครับก็ฝากเตือนแล้วกันนะครับฝากเตือนนะครับโอเค
ครับด้วยความไว้ใจ
จ้า
ค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
ก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นจังซั่นแล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณท่านทนายเหมือนกัน <laughs>
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีงานต่อสวัสดีครับสวัสดีครับ